ถอนคำสาบานคำสาปของการมีคู่ ทำอย่างไรหลายคนอาจจะมีคติความเชื่อว่าโอ้ถ้าเกิดเป็นสายญาณบารมีพญานาคราชจะไม่สมหวังในความรัก วันนี้อาจารย์จะบอกเคล็ดลับดีๆ ในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาวาสนาตัวเองเรื่องความรักครับ หลายท่านเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราผิดหวังในความรักเป็นไปเพื่อให้เรารู้แจ้งถึงความไม่เที่ยงแท้และไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าท่านใดก็ตามต้องการที่จะให้มีความรักดีๆ ได้พบเจอคู่บุญบารมี ให้เริ่มที่ตัวเรา อธิษฐานจิตว่าหากข้าพเจ้าเคยสาบานในภพชาติใดว่าจะครองรักครองเรือนกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามแต่ข้าพเจ้ายังวาสนาอ่อนด้อย หรือสาบานว่าจะไม่ครองรักครองเรือนในภพใดก็แล้วแต่ ขอถอนคำสาบานนั้นให้เป็นอิสระภาพ ขอให้ข้าพเจ้าได้มีกำลังใจได้พบเจอคู่บุญคู่บารมีคู่กัลยาณมิตร ที่จะได้อยู่ดูแลเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันภายใน 3 วัน 7 วัน อย่าได้เคลื่อนเลื่อนเกิน 3 เดือน 7 เดือน ท่านจะได้เห็นปาฏิหาริย์